มาตาม
จากว่าซื้อเฮ็ดได้แน่ก็ได้ผมก็พันตัวเดียวสองโต้เท่านั้นครับ
ฟันมาจากไหนครับเราความ
ว่าผมผันมา ผมไปซื้อเลขแปดสาม มาไว้เฮือนมานอนผัน ซื้อเลขแปดสามกับเลขศูนย์สี่นะ แต่ในต้องฝันว่า เขามาข่มขืน เขามาข่มขืนคนพิการ นางนางไปในครัวเขานางมาตั้งหลัง แต่บอกบอกเขาว่าโอ้ยจะเห็นผมเถอะครับบอกเขาเอามันนี่เอาน้ำเอามันแล้วเดียวเดียวเลยกว่าเอามันแล้วเดียวเลยกว่า เลขเลขที่ไปซื้อมากกับมีสองตู้เนี่ย แปดสามกับศูนย์สี่เนี่ย สองตู้จัง สองอะไรมามั่นใจว่าโอ้เลขมันคิดเขาเด้อ ก็ฝันที่นี่เด้อมากขึ้นหนึ่งฝันฝันว่าอาจารย์แซมที่โดนมัน จอดจอดจอดดูหน้าบ้านจอดดูหน้าพระประตู ผมยันหลีกหลีกรถของอาจารย์แซมเลย เจ็ดห้า
ฝันเห็นอาจารย์เซมขี่รถมา
อืม
ครับ
ก็ขึ้นขึ้นนั่นขึ้นขึ้นเราปล่อยสิปล่อยเลขปล่อยเลขกัน ปล่อยเลขเลขไม่สุดทีกันเนาะ อืมนั่นแหละ ที่เราสิไปปล่อยเลขฝันเห็นแต่หนึ่งบัดเสสองฝันเห็นอีกเห็นเขาขี่รถมาจะเราบ่ได้บอกกันกับผม เรามายื่นอยู่หน้างานรถเราตัวเราคันนั้นนะคันที่ที่ออกเลขเลขศูนย์เก้าหนึ่ง นั่นน่ะสองเลยมันเจ้าว่าเลขมันจะมามาบ่วันนี้สองคืน นั่นเลขตัวใดมันจะเข้าเนาะเลขเราแต่เจ้าของมันใจเจ้าของถือความขืนน่ะ มันใจแห้งโดยเฉพาะเลข เลขสามแปด กับศูนย์สี่มักแห้งบ่ ให้มันว่ามีเงินมีเงินนะ ต้นต้นนี้ซื้อสามแปดไปดู ตัวละห้าสิบบาท แต่ศูนย์สี่ซื้ออยู่สองร้อย ซื้อจะรางอย่างเดียวเลย
อืม
ไม่ซื้อบนนะ ซื้อจะรางอย่างเดียวมาฝันมา มาฝันมาท้องถือข่มขืนถือผู้สาวเขาว่าเขามากเขาว่า มักด้นนะเขาว่าเขาขวาเนี่ยเขาว่า เอามันเอามันให้แล้วไปในขึ้นนี่เขาว่าเอามันแล้วเลยเขาว่า เมื่อขึ้นมาว่าเมียฟังเมียหัวเราะกาก อืมนะ ก็ขอให้ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งเด้อมันหา มันหาเป็นจังบุญนะครับเด้อ แต่เลขสุสีก็จะอันคักน้อง
จ้า
อืมอันก็ต้องซื้อครับอันก็ต้องซื้อมันหาเขาจ่ายให้จักห้าหกสิบบาทก็ยังดี อืม
ฝันก็คือ
ศูนย์
สี่กับสามแปด
ศูนย์สี่กับสามแปด
อืม
สองตัวซ้ำนี่เนาะ
อืมเนี่ยมีมีเลขตัวหนึ่งคือเจ็ดหาเลขรถ เลขรถอาจารย์แซม
อาจารย์แซมอืมฝันเห็นรถด้วย
อืมไปนรถอาจารย์แซม ขณะคัดซีก็เขาล่ะ ไปรถมาแล้วจอดปุ๊บก็ก็จุงเราแล้วเปิดประตู มาแน่มันแน่ใส่แน่ผัวน่ะ แล้วไปถึงยางมาพี่แล้วก็ไปนั่ง แล้วคุณรถขับไปอีก ฝันสองขึ้นไหน ก่อนก่อนที่เราจะปล่อยศูนย์จีน ก่อนกับสองจีน สองพันเห็นเราสองขึ้นเห็นบ่ที่ผมว่าจะที่ผมมาผมผันมา อันเจ้าผมบอกบอกเปิดเผยว่าผมผันเห็นไผเห็นบ่ผมมา จงแต่บางเด้อจงมีคนใดเลขคือกันกับผมผมบอกอยู่แม่นบ่ อืมนั่นน่ะมันมันเราปล่อยมากกับแม่นดี แต่เลขศูนย์ทีผมสงสัยว่ามันจะมา
อ่ะเลขเขียนเลข
เลขมากตัวหนึ่งคือเลขเลขรถอาจารย์แซมเนี่ย เลขเจ็ดห้า
เจ็ดหามักแห่
อืม เพราะว่ามันเราขี่รถมารถขี่รถผันเห็นเราขี่รถมาสองขึ้น โอ้ยจะได้จูผันเห็นกันเนาะนี่เนาะสองไปขึ้นเจ้าบ่เคยเว่าไปบ้างเนาะ อืม มันหาเอฟซี
โค้งสุดท้ายเลยเนาะ
มันตรงจะใช่
เปิดหมดเลยเนาะตรงนี้
เปิดมัดเปิดมัดเพราะว่า เลขมันกันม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 ามาสามแปดมันมามามันหาเจ็ดห้ามันมาน่ะ
ครับ
เอาซี่จะได้ชื่อถือ นั่น
นี่ก็คือนี้อ่ะตัวนี้เลยเนาะ
อืม มงกลมเนี่ย
วงกลมอ่ะ
จะจูงมจะได้หรอ เอาตัวนี้ก้อนมูเลย อืม เอากลมถึงสามน่ะ เราจะผู้ใดสิมีวาสนาด้วยครับเด้อ อืม
ต้องถือละเออนั่นแหละครับอ่ะ
อืม
เด้อ เอฟ ซี เด้อครับ เจ็ดหารถทะเบียนรถอาจารย์เสียม
เถอะแต่บ่ได้บอกกัน
แล้วก็
ไปซื้อเลขศูนย์สี่กับเลขสามแปดมาเชียงเลข ขึ้นเลขขวัญมาเออจำได้แล้วขึ้นเลขขวัญมายึดไปเกี่ยวเขา ไปเกี่ยวเขา ขึ้นเลขขวัญมาไปเกี่ยวเขากับแม่บ้าน ที่นี่ มาขึ้นที่สองขึ้นที่สามมาอีกก็มาผันมาเขาข่มขืนเขามาข่มขืนผู้หญิงใส่เสื้อสีขาว มาข่มขืนเขาบอกเขาเขามาต้นแนวเพราะว่า จะได้ว่าจะเจ้าจะเห็นผมทอผมเป็นคนพิการบ่มาเรื่องเอามือนี้เอาทีเดียวเขาว่าเอาเอามันจบทีเดียวไปเขาว่า จะได้ โอ้มันผันดีจนนี่ก็ได้ว่า อืม ไม่ซื้อบน
ล้างอย่างเดียวเลย
นางอย่างเดียว
ศูนย์สี่ล่างอย่างเดียว
ศูนย์สี่ล้างอย่างเดียว
ตัวผมมึงผมมึงมีผมก็มีอาจารย์บดีผมโทรไปถามเราว่าศูนย์สี่กับศูนย์นาน มันมันขึ้นบนมันเป็นเลขไหนเขาแต่ว่ามันดับบนนะวะ ผมก็เลยสื่อเจเลขล่างนะ
มาอีหลีคือตัวใดครับนี่มาอีหลีวงกลมนี่บ่ ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
มาอีหลีศูนย์สี่อ่ะ
อืม
ครับโอเคครับ
มักอีหลีมักแฮงศูนย์สี่ครับ
เอฟ ซี แคป มักแห้ง
อืม มาสั่นมาหารสื่อสองร้อย
จ้ะ
ครับอ่ะ
วังสี่ห้าหมื่นนี่ละวังสี่ห้าหมื่นนี่
ครับแล้วรถอาจารย์แซมฟันนานยังครับอาจารย์แซม
เออฝันเห็นว่าหมู่บ้านก่อนตัวหนึ่งเอาก่อนก่อนก่อนผมก่อนผมยูทูบสิมาไทยตัวหนึ่งก่อนจะเพิ่นปล่อยด้วยก่อนก่อนจะเพิ่นปล่อยเลขนะ
ครับ
ก่อนเพิ่นปล่อยเลขนะก่อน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 ที่เพิ่นเพิ่นจะปล่อยเลขมันเจ้าของได้ซ่อมมาจะบังเด้อเลขมันจะมันจะคือกันบ่ พอจะเราออกมากับแม่นนี่มื่อนี้เราก็ปล่อยเลขตัวนี้
เอฟ ซี นะครับ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะแอดมินก็มาตามแนวทางนะคะของ ลุงต้อยนะคะลุงต้อย ซึ่งเป็นคนพิขาพิการนะคะที่ได้ให้แนวทาง นะคะแอดมินมาตามให้ท่านผู้ชม รอบแรกแล้วก็โค้งสุดท้ายไปเลยเนาะค่ะเนาะ มาตามครั้งเดียวนะคะกับแนวทางของลุงต้อย นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อนะคะ แล้วก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางของ ลุงต้อยนะคะ ก็มีผิดบ้างถูกบ้างนะคะเข้าบ้าง ผิดบ้างก็ อย่าว่ากันเด้อนะคะ ค่ะขอให้ เอฟ ซี นะคะ รับชมอย่างมีสตินะคะแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางของ ลุงต้อยนะคะ ในคลิปนี้นะคะเดี๋ยวแอดมิน ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวแอดมินก็ ขอให้ท่านผู้ชมรวยรวยรวยนะคะในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะแอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ